บอกเลยวันนี้ศิลปินของเรานะเบิ้ลปทุมราช
บอกให้มันพูดน้อยๆด้วยนะ
เขาเป็นคนชอบพูดชอบคุยคุณ
สิรอทุนหัว จนกว่าหัวเธอ สิฟ้า ยอมให้คนซา วาสนาแค่มาคอยเฝ้า
แต่เพลงเขาก็ดีนะที่ร้องขอบคุณมากนะแต่งให้พี่อ่ะ
อะไร
ถึงมีผัวเขาก็รักเขาบอก
เขาหมายความว่ามึงเป็นคนที่ทิ้งไป เขาหมายความว่าไอ้ใช่คนนั้นทิ้งไปเขาก็ยังรอ
แล้วฟังเพลงไม่แตก
วันนี้มาเป็นต้นฉบับเงาเสียงให้กับเรานะครับ
คือหลายเทปมากที่เราเห็นคนเหมือนจะแบบเรียนเสียงเบิ้ลง่ายๆแต่ไม่ง่าย เป็นเสียงโทนนุ่มๆแต่ว่ามันก็ยังไม่มีใครคล้ายที่สุด
เดี๋ยวลองหาดู
ครับ
เก็บไว้เบรกสองบ้างลูก
โอเคครับโอเค
แล้วตอนนี้ทำอะไรที่ไหนน้องฟุก
ก็ไม่ได้ทำอะไรครับอยู่เฉยๆครับ
อยู่เฉยๆเลยมึงเดินบ้างนะมึงลุกเดินบ้างกูเนี่ยต้นขามึงใหญ่แล้วแกมึงขาแล้วเนี่ย
ผมอยู่นิ่งๆกับผมหัวไม่งอกนะพี่
ผม
อยู่หัวผมไม่งอก
ฟุก กลับเถอะกลับเถอะเอาจริง
อย่ากลับมึงมาแล้วมึงกลับไม่ได้
สำหรับไอ้และเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาหาเจ้าจริง ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่ไอ้นั้นมี
กรรมการนี่มองหน้ากันนะโอ้โห
แล้วแต่เหมือนไหมไม่รู้
เออ
แต่ก่อนผมเป็นคนชอบร้องเพลงชอบประกวดมันก็ไม่ค่อยชนะก็เลยเริ่มท้อแล้วครับ
คำนี้ไปเก็บเอาจากพี่เลยจำไปแล้วท่องไว้ก่อนร้องเพลง
ว่า
กระตุยละมาเซ่ เฮ้าโตเล่าปีตีเศร้าตู่กาลือซี
แปลเลย
เหนื่อยเหนื่อย
ไอเห็นทุกวิธีทางอยากได้นางเป็นเมียแต่สุดท้ายก็เสีย ให้เขา ไป
แต่ว่าเสียงเขามีโทนพอได้อยู่มั้ย
เสียงเขาเพราะไปกว่าต้นฉบับครับ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
จริงๆรายการเราแบบใช้วิธี work from home ก็ได้นะครับแบบวิดีโอคอลมาไม่ต้องให้ผมมาก็ได้วิดีโอคอลเสียงมา
ก็ได้
มาเหอะมาเหอะป๋าเขาอยากมีเพื่อนคุย
รักแม่ครับ
แล้วมีใครบอกเราไหมว่าเฮ้ยเราเสียงเหมือนเบิ้ล
ไม่มีผมหลงตัวเองครับ
อ้อยแสงสินอ้อยแสงสินนี่กับเบิ้ลนี่เสียงคนละโทนนะ
ก็ใกล้ๆกันอยู่นะ
มีความคล้ายมีความ
มีบางส่วนคล้าย
ออยจะเสียงเพราะกว่า
แล้วก็นิสัยดีกว่า
คล้ายๆกันเรื่อง
คนละอย่าง
ไม่ใช่ไม่พูดเรื่องเสียง
ศุกร์ที่ 15 ตุลาคมนี้ 2 ทุ่ม 45 นาทีทาง PPTV HD ช่อง 36